อำเภอสันทรายร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนชาวอำเภอสันทราย ได้จัดงานพระราชพิธีรัฐพิธี 5 ธันวามหาราช และงานของดีอำเภอสันทราย ภายในงานมีการประกวดขบวนแห่เครื่องสักการะ ประกวดตีกลองสะบัดชัย และกิจกรรมมากมาย ซึ่งงานมีระหว่างวันที่ 5-7 ธันวาคม 2557 ณ ลานอเนกประสงค์หลังที่ว่าการอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ทั้งนี้ในวันที่ 7 ธันวาคม 2557 ที่ผ่านมา นำโดยนายบุญเลิศ บูรณูปกรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดพิธีการประกวดธิดาขันโตก อำเภอสันทราย โดยมีสาวงามร่วมประกวดทั้งหมดถึง 30 สาวงาม
โดยอำเภอสันทรายร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 12 แห่ง สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้จัดโครงการสืบฮีตสานฮอย สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของอำเภอสันทรายประจำปี พุทธศักราช 2557 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 ธันวาคม 2557 ทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ เผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามโดยเฉพาะปีนี้อำเภอสันทรายได้จัดการประเพณีขันโตกซึ่งเป็นประเพณีที่ประชาชนในอำเภอสันทรายได้ช่วยกันรักษาและสืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านาน จนกระทั่งทางจังหวัดเชียงใหม่ได้ยกย่องให้อำเภอสันทรายเป็นอำเภอต้นแบบในการจัดงานประเพณีขันโตกล้านนาที่ถูกต้อง ให้อำเภอสันทราย เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณี อีกทั้งทางอำเภอมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานขันโตกล้านนาให้แพร่หลายและเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมประเพณีงานขันโตกของอำเภอสันทราย ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ยั่งยืนสำหรับอำเภอสันทรายต่อไป
ท่านพี่น้องสันทรายที่ฮักและเคารพทุกท่านครับ ดีใจนะครับพี่น้องครับตั้งใจมาครับงานนี้นะครับดีใจมาเยอะยิ่งครับเพราะว่าท่านนายอำเภอเองกับสบจเองถึง3ท่านครับได้ตั้งใจครับสร้างงานดีๆนี้ครับเพื่อกับพี่น้องสันทรายด้วยความตั้งใจนะครับกับผมเองครับมาเหมือนกับ มาร่วมก็ได้นะครับแต่ว่ามาร่วมด้วยความยินดีนะครับและอยากจะกล่าวคำนิยมครับเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้ครับท่าน นายกเทศมนตรีตึงบนครับถึง12ท่านนะครับท่านก็กำนันก็หลวงครับหมู่เฮาทั้งท้องถิ่นท้องที่ครับรวมทั้งท่านสสวิทยาทองคำครับหมู่เฮาร่วมกันนะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนทุกเขตครับในพื้นที่ของสันทรายด้วยความเคารพด้วยความตั้งใจนะครับวันนี้เองครับเรามาร่วมกันครับสืบที่ศาสตร์ฮอยศาสตร์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของพี่น้องสันทรายของกระผมเองนะครับ แล้วผมเชื่อมั่นครับว่างานประเพณีที่ดีงามปีนี้ครับพี่น้องสันทรายเองคงจะต้องมาช่วยกันนะครับสืบที่ศาสตร์ฮอยสร้างสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับท้องถิ่นของเราเป็นอย่างยิ่งโดยกันและกันนะครับอบจเองครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เองครับต้องเรียนว่าตั้งใจแล้วต้องการจะสร้างสิ่งที่ดีครับให้กับพี่น้องสันทรายตึงหมดตึงมวลเลยนะครับกับผมเองขอเป็นตัวแทนครับในการขอบคุณพี่น้องสันทรายตึงหมดตึงมวลนะครับขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณนายกผมทั้ง12ท่านขอบคุณพ่อหลวงพ่อกำนันนะครับขอบคุณเป็นที่สุดครับสำหรับพี่น้องสันทรายที่มาร่วมงานในวันนี้กันอย่างครบถ้วนกันอย่างคุณนาปากข้างนะครับปีหน้าครับพี่น้องเราจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับขอประวานตัวครับว่าสิ่งใดครับที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องสันทรายแล้วหมู่เฮาพร้อมนะครับที่จะยินดีรับย้ายนะครับรวมทั้งท่านสสวิทยาทองคำครับที่ท่านมาร่วมเราในวันนี้ผมมั่นใจครับว่าสิ่งต่างๆที่เราร่วมกันวันนี้ครับจะส่งผลทำให้พี่น้องสันทรายเองมีความสุขนักๆนะครับในปีใหม่ที่จะมาถึงในปีนี้ร่วมกันโดยนะครับผมเองครับวันนี้ได้มาพอสมควรแล้วครับผมเองขอถือโอกาสครับร่วมกับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับในการเปิดประเพณีสืบฮีตสานฮอยของอำเภอสันทรายขอให้การดำเนินการดังกล่าวครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกอย่างของพี่น้องสันทรายที่มาร่วมงานวันนี้มีความสุขทั้งนักนะครับที่จะร่วมเข้าสู่ปีใหม่ร่วมกันนะครับผมขอกราบขอบคุณทุกๆท่านครับในนามขององค์การบริหาร ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
3 2 1และนี่คืองานสืบที่สารหอยสืบสาน
เจ้าน้องอีฟจะเลือกข้อหนึ่งเป็นอันดับแรกเจ้า ข้อหนึ่งปัจจัยเหมาะสมกับคนสำหรับคนสันทรายอย่างเดียวนะเจ้า เหมาะสำหรับคนทั้งประเทศเจ้า เพราะเราต้องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เจ้า ถ้าเราบ่มี พระองค์ท่านเราผู้คนก็บ่มีวันนี้เจ้า และน้องเชื่อว่า ผู้คนกับเจ้าก็ต้องยึดมั่นในศาสนาเพื่อขัดเกลาจิตใจของเราเจ้า และเราก็ต้องเทิดทูนพระมหากษัตริย์อยู่เหนือสิ่งใดเจ้า ถ้าเราบ่สร้างสรรค์ประเทศไทยให้เข้มแข็งได้ เรา ก็จะต้องเข้มแข็งเจ้า ยินดีเจ้า
นางสาวหนึ่งฤทัยเต่าทอง
จากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสันนาเมงหมู่บ้านพรสวรรค์ร่วมกับกลุ่มพญาหลวงใจเย็นๆนะคะด้านโน้นกองเชียร์
ครับ
โอ้โห
ก็ถูกอกถูกใจกันไปนะครับเรียกว่าคุ้มค่าครับกับสิ่งที่มอบให้กับหมายเลข29
ค่ะ ค่ะผู้ที่นะคะได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนก็จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทพร้อมกับสายสะพายและก็ถ้วยรางวัลค่ะ
นะครับขวัญใจมหาชนเดี๋ยวจะได้ปล่อยลูกโป่งด้วยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของตำแหน่งขวัญใจมหาชนนะครับ
ปล่อยขึ้นท้องฟ้านะคะ
ครับอาจจะปล่อยร่วมกับท่านนายกเลยก็ได้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 ปล่อยเลยค่ะเราเสียงปรบมือด้วยค่ะนี่คือรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ
ไปแล้ว ขวัญใจ มหาชน หมายเลข29นะครับนางสาว
15ค่ะนางสาวไอวรินชื่นชอบค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะหมายเลข9ค่ะนางสาวอมรรัตน์อ่อนใจค่ะ
และตอนนี้เหลืออีก2สาวงาม สุดท้ายนะครับ ชื่อที่ผมจะประกาศนั่นคือตำแหน่งธิดาขันโตกประจำปี 2557 นะครับ
ค่ะและผู้ที่เราไม่ได้
557 ในงานสืบฮีตสานฮอยสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอำเภอสันทรายประจำปี 2557 ได้แก่ หมายเลข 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 15 ครับนางสาวไอวรินชื่นชอบ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะนะคะเทศบาลตำบลสันป่าเปาส่งเข้าประกวดและแน่นอนว่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่นางสาวทิพวรรณกิติจากเทศบาลเมืองแม่โจ้นั่นเองค่ะ